ถ้าเพื่อนๆอยากลดไขมันให้ได้ทีละมากๆนะครับ จนลีนสุดๆ อย่าทำแบบนี้ครับ คือเริ่มมาเฮ้ยฉันจะเริ่มแล้วออกกำลังกายออกอย่างหนักเลย cardio วันละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง กินน้อยสุดๆเลย ผลที่ได้คืออะไร คุณลดไขมันได้เร็วมากครับ ในช่วงแรกๆ อาจจะเดือนหนึ่งห้าโลสิบกิโล เอาไปโชว์ไปอวดเพื่อนได้ แต่ผมเห็นแล้วบทสรุปของคนที่ลดเร็วๆตั้งแต่แรกเนี่ย จบไม่สวยแทบทุกรายครับ ทนความหิวไม่ได้ ระบบเผาผลาญพังสุดท้าย กล้ามเนื้อหายอีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการลดไขมันทีละมากๆ ลดให้ยั่งยืนจริงๆนะครับ ค่อยๆลดดีแล้วครับ เดือนละ หนึ่งถึงสาม กิโลกรัมเต็มที่นะครับ กล้ามเนื้อเราจะรักษาได้มากกว่าดีกว่านั้นกล้ามเนื้อก็เพิ่มขึ้นนะครับ ระบบเผาผลาญไม่พัง ถ้าเราต้องการจะลดเร็วๆนะครับ มีเหมือนกันในสูตรที่เรียกว่า mini cut ถ้าเราต้องการลดเร็วทำได้สั้นๆนะครับ คือลดแล้วกลับไปเพิ่มกล้ามเนื้อต่อ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการเน้นลดไขมันอย่างเดียว ผมไม่แนะนำให้ลดไขมันเร็วๆนะครับ ค่อยๆลดนะครับ ดีที่สุดยั่งยืนนะครับ แล้วสุดท้ายคุณจะลดไขมันได้ลีนถึงจุดที่เราต้องการครับ